สาธุสาธุ บ่ดื่มเนี่ยเนาะ โอ้หักไม่ลงครับเนาะ ชีวิต อืม นี่กินเนี่ย เดี๋ยวต้องเปลี่ยนนะ ล็อก แล้วกันนะดึงกัน ดึงกัน ดึงกัน ไม่ได้ล็อกแต่บนเนาะ บ่อน้ำพันปี
ดงหอ
ดงหอ บริเวณนี้ดงหอ
อืม
สายน้ำเนี่ยเนาะขาวเลยพี่ขาวพอแล้ว มาจากไหนก็
จากเมืองโป่งเจ้า
ลูกโป่งเลย
เจ้า
ลูกโป่งมาเนี่ยนะโอ้โหสุดยอด จากไม่เอวก็
แล้วมาข้างในครับ
โอ้โหสุดยอดเลยครับ อะไรปีนะ
แต่ไปไปเอาผู้ลังกาก็
หนาวแท้ๆครับ
เดี๋ยวเราหมอกลงหนักๆกันปีอยู่ตะได้นะ
ผมอยู่ผมอยู่บ้านน้ำแป้งนะ น้ำแป้งที่ครูบาจัน
น้ำแป้งปุ่นนะ
ครูพระจันทร์อยู่ล่ะ
เจ้าอยู่ดีมีสู้กันน้ำบ่อน้ำพันปี
น้ำศักดิ์สิทธิ์นะล่างสิ่งโซล่าบดีออก
ออก
เอา
เกอออก
ออกไทยรัฐทีวีเนาะ
ล้างหน้าล้างตาล้างหน้า
เออ
กี่สนายกัน
สิ่งบดีออกไปเอาสิ่ง
อืม
ก็ได้ครับ
ดีๆมากินด้วยนะ
กี่สนายเอาไปคนละไป
นี่ผมกำลังมาเปิดฝาออกที่นี่นะ
อืมอืม
อ๋อ
เป็นพิษอัน
จริงๆก็น่าดีกว่านี้เนาะพูดถึงเนาะ
มีกินมีสีเลยเนาะ
เจ้า
สุดยอด
อืม ทุกส่งหายไปเนาะมันจะดีมีสุข
อยู่ดีมีสุข
โอ้เก็บทุกวันที่นะผมนะ
ฮะเก็บไปเลย
ข้างเดียวครับเก็บ
สองตัว
อืม
อ๋อนี่ก็เจ็ดเก้าก็กลับกันนั่นน่ะ
ครับ
เจ้านั่นแหละ
ครับ
เออ
เนาะ
ครับผม
มีเก้าตั้งหน้า
ชื่นใจล่ะ
ครับชื่นใจมีมีความสุขเนาะ
เนาะอืม
แบบมัน
มีโอกาสได้มามาได้มาปีละครั้งเจ้า
สาวสาวสาว
เป็นเก่าของที่ท่องเที่ยว อิดนี่อิดประสานสมัยก่อน
เออ รีวิว
แต่ปีที่แล้วหันปนนี้เนี่ยอย่างนี้ด้วยนะ
เออ
อ่ามีล้างนี่มันเป็นสไลด์อยู่นี่ครับ
เจ้า
เดี๋ยว มันเหรอ
โอ้มันขึ้นดันนี่นี่พวกอะ
หักหักขึ้นเนาะ
ดัน ดัน
กว้างประมาณสักกี่เมตรนี่เนาะ เมตรปลายครับพี่ อันนี้มันตกกบไป
นี่หลอดไปไหนครับเออไม่เอาไม่เอาครับ
มา ส่งย้ายซื้อของก็เลยแวะมาแอลเจ้า
แม่หาหาแม่ย้าย
อ๋อ
ย้าย
นี่จะไปขอก็
ตอนผูก คงจะกลับแล้ว
ขอก็ไม่พันปี เออเข้านะต้นตะเคียน
เขียน
อืม